ใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง ถ้าเหนื่อยก็พักผ่อน เรื่องไหนเกินกำลังก็ปล่อยวาง หาอะไรทานให้อร่อย หาอะไรที่สามารถฮิวใจเราได้ ทั้งภูเขา ทะเล หรือคาเฟ่ พยายามหาพลังบวกจากสิ่งแวดล้อม หาสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ รักตัวเองให้มากๆค่ะ